ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มาครับผม มาตามสัญญาครับเดี๋ยวมารีวิว รถใช้ งานคันใหม่นะฮะของศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ นี่ฮะปาเจโร่นะครับ มิตซูปาเจโร่นะครับตัวนี้เป็นตัว Elite นะฮะ Elite Edition นะครับ 2021 นะครับตัวนี้ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ หรือว่าที่ใครๆเรียกว่า 4 wheel ครับ นะฮะ เดี๋ยวดูรอบๆคันนะครับ ส่วนมากก็มี หลายช่องนะครับที่รีวิว ไปหลายช่องแล้วนะฮะ วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่า ตัวไหนนะฮะ จุดไหนที่ชอบหรือว่าไม่ชอบนะครับ ของ ปาเจโร่ Elite นะครับโดย ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ นะฮะ แล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจซื้อตัวนี้นะครับทำไมไม่เล่นไปตัวที่ เบอร์หนึ่งของ ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศเรานะครับคือ ยี่ห้อ โตโยต้านะครับ Fortuner นะครับทำไมไม่เล่นตัวนั้นนะครับทำไมถึงมาเลือก เป็นปาเจโร่นะครับ นี่ฮะ รถพวก PPV นะครับ เนี่ย ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็ชอบหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เรื่องราคานะครับ ส่วนจุด อื่นๆนะครับที่ ระบบอย่างนี้นะฮะก็มีหลายช่องนะครับรีวิวนะครับเดี๋ยวจะ มาบอกว่าตัวไหนชอบไม่ชอบนะครับนะฮะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ นี่ฮะ ก็ไม่ชอบอยู่หลายจุดนะครับตัว ปาเจโร่ตัวนี้นะครับแล้วก็ ชอบ ก็เยอะนะครับถึงตัดสินใจซื้อนะครับก็เปรียบ เทียบในค่ายอื่นนะครับก็ ศึกษาหลายเดือนครับกว่าจะตัดสินใจซื้อคันนี้นะครับก็ศึกษา มาประมาณ2เดือน3เดือนนะครับถึงตัดสินใจซื้อนะครับ ตัวนี้ก็เห็นเขาวิ่ง ตามท้องถนนเยอะแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็น โฉมเดียวกันกับ2020 2021นะครับ2021ก็แค่ มี ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จแบบ ไร้สายนะครับอยู่ข้างในนะฮะ แต่ตัวนี้เป็น2020นะครับตัวนี้ไม่มีนะครับ เขาบอกว่าซื้อเพิ่มได้ไหมผม ก็ซื้อได้ครับแต่ผมไม่เอานะครับไม่ชอบนะครับก็เลย ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเราจะชาร์จแต่ละทีต้อง ถอดเคสโทรศัพท์ออกนะครับ ผมก็เลยไม่ซื้อเพิ่มครับถ้าซื้อเพิ่มก็อยู่ในราคา 4,000 นะครับ มาครับผมมาดูครับ หลายๆจุดครับ ที่ไม่ได้ชอบนะครับ ส่วนของแถมนะครับของแถมที่ศูนย์เขาแถมให้มาก็ มีสามชิ้นนะครับที่เขาแถมให้นะ ก็จะมี กรอบป้ายทะเบียนนะครับอันนี้ก็ชอบอยู่ครับเป็นสีดำนะครับกรอบป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็มีคิ้วนะครับที่เขาแถมให้นะฮะ แล้วก็มีที่เปิด ไม่ใช่ที่เปิดดิเป็นไอ้กันรอยมือเปิดนะครับนอกนั้นก็โรงงานเขาจะแถมมาให้อยู่แล้วนะครับพวก เนี่ยโลโก้ตัวนี้นะครับมันเป็นตัว Elite นะครับแล้วก็พวก สีดำพวกนี้ครับเขาเรียกว่าหลังคาดำนะครับ ตัวนี้เขาจะแถมมาให้อยู่แล้วครับพวกสีนี้นะครับเพราะมันเป็นตัว Elite นะครับ หรือตัวนี้เขาก็ เราเรียกกันก็เป็นตัวท็อปสุดนะครับของ รถรุ่นนี้นะฮะ ก็ อยู่ในราคา 1,629,000 บาทนะครับคันนี้แต่ เอ้ยไม่ใช่คันนี้นะ เป็นสีดำนะครับราคานั้นถ้าเป็นสีตัวนี้ก็เพิ่มอีก 20,000 นะครับ มาครับผมมาดูครับ ดีไซน์การดีไซน์นะครับ ตัวไหนที่ผมไม่ชอบ ก็มีที่เห็นนี่ผมไม่ชอบนี่ก็มี เนี่ย กระจกมองข้างนะครับมันใหญ่ครับมันไม่เรียวสปอร์ตแล้วก็เป็นสีเงินด้วยนะฮะ ถ้าเป็นตัดสีดำนี่โอ้โหสวยเลยครับตัวนี้นะ เดี๋ยวว่าจะซื้อตัวครอบกระจกมาใส่เป็นเคปล่านะครับเพราะมันเป็นสีเงินนะฮะ แล้วก็ล้อครับล้อมันเล็กครับตัวนี้เป็นขอบ18เองนะครับเป็นยางเล็กนะครับ มิติตัวรถก็ดู น่าจะเล็กกว่านะครับ ดูคร่าวๆจะเล็กกว่า Fortuner อยู่นะครับ ตัวที่ผมใช้งานมานะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับตัวสีเงินนะครับเป็นเขี้ยวนี่นะครับถ้าเป็นแรปสีดำเนี่ยโอ้โหสวยเลยครับผมว่านะ แล้วก็ บางคนอาจจะเอาทำไมไม่เอาชุดแต่งนะครับ ใส่ชุดแต่งนะครับผมไม่ชอบนะครับเพราะว่ามัน ถ้าใส่มาแล้วมันจะเป็นตัว เหมือนตัวรถมันจะต่ำนะครับผมก็เลยไม่ชอบนะครับปกติมันก็ ดูออกต่ำๆเล็กๆไปนะครับถ้ามาใส่ตัวสเกิร์ตนะครับ มันก็ไม่ค่อยชอบนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ มาครับผมพวกระบบพวกอะไรเขาก็จัดมาให้เต็มอยู่นะครับคันนี้ แล้วก็เรื่องราคานะครับถูกกว่า Fortuner นะครับ เทียบกันกับตัวท็อปนะครับก็ถูกกว่าประมาณ 200,000 นะครับเนี่ยที่ตัดสินใจซื้อก็มีราคา จะถูกกว่า 200,000 นะครับ อันนี้แล้วก็ เนี่ย สายเข้าครับ เดี๋ยวรอแป๊บนะครับพอดีเดี๋ยวมันจะลืม <laughs> ขนาดนี้ยังลืมๆอยู่นะครับลืมหลงๆลืมๆนะครับ นะฮะ ภายนอกก็ประมาณนี้ครับ แต่ ทำเป็นหลังคาดำตัวนี้ก็โอ้โห ดุครับดุ ถือว่าโอเคครับ ซุ้มล้อนี่ผมก็ไม่ให้ใส่นะครับ ขอเขาแล้วล่ะ พวก ซุ้มล้อแล้วก็พวกสเกิร์ตเนี่ยขอเขาแล้วผมก็เลยขอได้แล้วล่ะทีนี้ก็เลยตัดสินใจไม่เอาขอเป็นเงินส่วนลดนะ <laughs> ได้เงินส่วนลดอีก 25,000 นะครับคันนี้ ข้างท้ายก็ไฟท้ายก็ออกดำๆนะครับข้างในจะเป็นดำๆนะครับ ตัวนี้ พวกนี้จะเป็น ของเขาจากโรงงานเขาแต่งมาแล้วนะครับพวกดำๆเดิมๆพวกหลังคาพวกนี้นะฮะ ก็ลองถ้าใครชอบก็ลองไปศึกษาดูอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็นี่ฮะระบบครับระบบ เตะครับ นี่ฮะเอาเท้าไปสัมผัสมันก็จะเปิดเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ถือว่าทำงานก็โอเคครับ ก็ เร็วดีครับ แต่ถึงว่า ไม่เร็วเท่าไหร่แต่พอใช้งานได้ครับใช้งานได้ นี่ฮะ ท้ายๆก็จะดู แคบๆหน่อยนะครับแคบๆกว่า Fortuner Fortuner จะกว้างกว่านี้นะครับทางท้ายนะครับ นี่ฮะ แล้วก็รุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่มาให้นะฮะนี่ฮะ ไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับก็เป็น ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตรงนี้นะฮะเรื่องยางอะไหล่นะครับถ้ามียางอะไหล่จะ ดูโอเคเลยครับ นี่ฮะ มีชุดปะยางเติมลมมาให้ ก็ไม่ถือ ไม่โอเคครับผมว่าต้องมียางอะไหล่ครับถ้าเหยียบตะปูอยู่ข้างนอกนี่ น่าจะดีกว่านี้เปลี่ยนล้อเลยอย่างเงี้ยครับ ชุดยางปะอะไหล่มันเอาไม่อยู่แล้วครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับมันจะปรับเบาะได้นะครับเนี่ยฮะปรับนอนราบได้เลยนะฮะเนี่ย อันนี้ก็ชอบอยู่นะครับ ไม่ต้องมาแขวนข้างๆนะครับ ตัวนั้นก็ปรับเอนลงก็โอ้โหนอนสบายเลยผมไปข้างนอกผมนอนในรถอยู่แล้วนะครับไปต่างจังหวัดนะครับถ้าไปคนเดียวนะครับ นะฮะข้างหลังก็โอเคครับประมาณนี้ครับ นะฮะ ภายนอกก็จะประมาณนี้ครับ แต่ภายในเนี่ยโอ้โห มาดูภายในครับตัดสินใจซื้อเพราะภายในครับเปิด แวบแรกเนี่ยชอบเลยนะฮะคือ เบาะครับ นี่ฮะ เป็นเบาะสีน้ำตาลด้วยนะครับ สว่างไหมฮะเดี๋ยวปรับแสงก่อน นี่ฮะ เบาะเป็นสีน้ำตาลเนี่ย ชอบมากครับ แล้วก็เบาะตัวนี้มันเป็นเบาะ ไม่เก็บความร้อนนะครับเป็น น่าจะเป็นเขาเรียกอะไร โมเล่อะไรสักอย่างเนี่ยโมเล่โคดูเล่อะไรสักอย่างนี่ครับชื่อมัน <laughs> นี่ฮะ ดีไซน์ออกมาสวยครับนุ่มดีนะครับเบาะนี้ผมชอบมากเลยผมเปิดมาผมเจอผมชอบเลยเนี่ยเบาะตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ข้างในจะเป็นสีมันพวกคอนโซลเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันทำออกมาเหมือนรถกระบะนะฮะ พวกคอนโซลพวกนี้นะ แล้วก็พวงมาลัยนี่ชอบเลยครับออก ดีไซน์สวยผมชอบพวงมาลัยแล้วก็ เรือนไมล์ นะฮะมาดู เบาะตอนสองครับ เนี่ยเบาะตอนสองก็ โอเคครับเป็น แต่มันเลื่อนไม่ได้ครับตัวนี้ไอ้เบาะตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเลื่อนไม่ได้ครับ ตายคาครับ นี่ฮะภายในแล้วก็ชอบอีกอันหนึ่งก็เป็น จอทีวีครับคมชัดดีครับแต่ต้อง เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับเพราะว่ามัน เหมือนเราเล่นโทรศัพท์นะครับแล้วก็เอาขึ้นจากภาพจากโทรศัพท์เราขึ้นมาตรงนี้นะครับไม่ใช่เป็น เขาเรียกอะไรจอ Android นะครับไม่ใช่นะครับเป็น เชื่อมต่อกับ Wi-Fi โทรศัพท์เราแล้วก็ เราเล่นโทรศัพท์แบบไหนมันก็จะขึ้นหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็โอเคครับไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับ สำหรับผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ นี่ฮะ มาดูข้างในครับมาดู ภายในครับภายในข้างหน้านะครับ นี่ฮะ มี FC บอกว่า รีวิว ภาพ กล้อง360องศานะครับเดี๋ยวผม ถ่ายให้ชมนะครับเดี๋ยวปิดประตูก่อน นี่ฮะมืดไหมครับ เดี๋ยวสตาร์ทก่อน นี่ฮะ นี่ ชอบอีกอันหนึ่งก็คือเป็นไมค์ดิจิตอลนะครับตัวนี้ นี่ฮะ มันจะปรับได้สามหมวดครับนี่ฮะ หมวดแบบนี้ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็อีก ตัวหนึ่งฮะรูปแบบที่3จะเป็นแบบหมวดสปอร์ตนะครับนี่ฮะ เรือนไมล์นะฮะ โอเคครับแต่ผมชอบแบบที่หนึ่งนะครับดูง่ายดีแล้วก็กล้องครับ มาดูกล้อง ก็ เป็นกล้อง360องศานะครับ ก็โอเคครับแต่ภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ก็ใช้งานได้ครับแต่อันนี้มันมืดๆหน่อยเพราะว่า มันโดนดินมาแล้วนะครับเพราะว่าผมใช้งานมาก็700กว่ากิโล แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับนี่ฮะ เวลาหมุนพวงมาลัยนะครับ ก็โอเคครับ แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็นี่ฮะ เบรกมือเป็นระบบไฟฟ้านะครับ เราใช้งานนี่แทบจะไม่ได้ใช้เลยตัวนี้เพราะว่าเรา เข้าเกียร์ ตัวนี้แล้วมันจะปลดอัตโนมัตินะครับ พอเราเข้าเกียร์ P ปุ๊บ มันก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับเบรกมือตัวนี้ชอบมากเลยถ้าเราจะทำให้เป็น แบบใช้มือกดเอาก็มากดตัวนี้นะครับ2ครั้ง หรือกดแช่เนี่ยครับเขาบอกเซลล์เขาบอกอยู่นะครับ เนี่ยแต่ผมลืมไปแล้วครับ ไม่ได้เล่นเท่าไหร่อันนี้ก็ระบบทั่วไปครับออโต้โฮครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับเซลล์ ผมบอกให้ติดฟิล์ม 3M ให้ ไม่รู้เอาฟิล์มลามิน่าให้ครับเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ มันจางนะครับสงสัยจะได้ไปติดใหม่ครับ เนี่ยก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับแต่ผมไม่ค่อยชอบคอนโซลครับเหมือนรถกระบะเลยคอนโซลตัวนี้ ใครที่ ดูอยู่ก็ลองพิจารณาดูครับแต่ราคานี่คุ้มครับ ผมว่าคุ้ม การใช้งานนะครับเครื่องยนต์มัน เครื่องเล็กนะครับเป็นเครื่องเล็กกว่าของค่ายโตโยต้านะครับเป็น 2.4 นะครับ ของโตโยต้าตัวท็อปมันจะเป็น 2.8 นะครับตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวปรับแสงก่อนนะฮะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ที่เปิดฝากระโปรงนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย อันนี้ก็ออกดีไซน์ ผมชอบนะครับส่วนมากผมเปิด ถังน้ำมันนะครับ จะไม่ได้ก้มนะครับมืองมดูแล้วไปโดนฝากระโปรงประจำนะครับเดี๋ยวให้เด็กปั๊มปิดให้เหมือนเดิม นะตรงนี้ก็ ถือว่าโอเคเลยครับนี่ครับมาซ่อนไว้ตรงนี้ครับข้างล่างนะครับเปิดก็มีอันเดียวเลยครับเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ ของแถมไม่ได้เยอะนะครับของแถมของผมมีอยู่ ชิ้นเดียว3ชิ้นนะครับ รถ นี่ฮะมีตัวนี้ครับ นะ ก็ ไม่ได้แต่งอะไรเยอะมากมายครับ เอาพอใช้งานได้ครับ เพราะว่าไม่ค่อยชอบแต่งอยู่แล้วครับรถ นี่ฮะ ไปครับผม ก็ใครสงสัยตรงไหนก็โทรมาถามได้ครับรถรุ่นนี้นะ ใครอยากใช้นะครับแต่ว่าใช้ดีครับใช้ดี ถือว่าโอเคเลยนะครับ กับราคานี้นะครับ ประหยัดดีครับ นี่ฮะเบาะเห็นไหมเอ้ยฟิล์มเห็นไหมครับผมบอกติด ไม่ใช่60ป่ะเนี่ยครับผมบอกว่า60รอบคันนะครับแต่มองทะลุเลยนะครับดูครับ มองทะลุเลย นี่ฮะก็ไม่ใช่มืออาชีพนะครับรีวิวพวกนี้นะฮะ ไม่ใช่แนวครับไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับใครเห็นที่ไหนก็ เดี๋ยวจะติดสติ๊กเกอร์อยู่นะครับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะนี่ฮะแล้วก็ข้างท้ายนะครับ แต่อันนี้เพิ่งออกรถมาได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์2อาทิตย์แล้วครับ เพิ่งมารีวิวให้พอดีว่างนะครับไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมคิดจะซื้อคิดขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ